สวัสดีค่ะ พันไม้ราคาถูกหลากหลายพันธุ์ที่ไร่จอมแสงนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตร น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรชุดแรกเลยนะคะ ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันเนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ชุดแรกเป็นชุดที่ออกจากศูนย์วิจัยพืชสวนปากช่องนะคะ เหมือนที่ได้รู้กันนะคะว่าน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตร อาจารย์เรืองศักดิ์พรหมขุนทศ เป็นผู้ที่ผสมพันธุ์น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตร นั่นก็คือที่พูดมานี่ก็คือเราอยากจะให้ท่านผู้ชม ได้มั่นใจว่า ถ้าสั่งน้อยหน่าจากสวนของเราไป ก็คือน้อยหน่าจะเป็นน้อยหน่าสายพันธุ์แท้ น้อยหน่าฝ้ายเขียว ลูกจะดกทุกต้นเลยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ ค่ะตากล้องซูมให้ท่านผู้ชมดูได้เลยนะคะฝ้ายเขียวเกษตรดกทุกต้นค่ะ แล้วก็ต้นพันธุ์ที่จำหน่ายอยู่ที่สวนของเรา เป็นพันธุ์แท้รับประกันพันธุ์แท้แน่นอนนะคะ ท่านไหนสนใจก็ขอให้ได้ทักแชทมานะคะ ที่เบอร์ 092-254-4206 พี่ตรีไร่จอมแสงนะคะน้อยหน่ามีขายหลายสายพันธุ์นะคะ ที่ไร่ของเราไม่ว่าจะเป็นน้อยหน่าพื้นถิ่น เพชรปากช่องฝ้ายเขียวเกษตร ฝ้ายแดง แดงอิสราเอล น้อยหน่าสับปะรด ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจพันธุ์ไหน ทักแชทมาสอบถามแม่ค้าก่อนก็ได้นะคะ แต่ละพันธุ์มีพร้อมจำหน่ายค่ะเนี่ยค่ะ ต้นพันธุ์ชุดแรกที่ได้มาจากศูนย์วิจัยยังอยู่นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้มั่นใจแล้วนะคะว่าซื้อจากสวนของเรารับประกันพันธุ์แท้แน่นอนค่ะ ถ้ามีลูกมันสุกยังไงแม่ค้าจะเอามาแกะชมรีวิวให้ดูอีกทีนะคะ วันนี้พามาดูเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ